สวัสดีตอนเช้าวันที่ 10 วันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์จะเข้าไป สาขาอุบลนะครับ JC สาขาอุบลครับ ตั้งแต่โควิดมานี่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ อยู่บ้านนะครับ นี่กำลังเตรียมตัวนะครับ 8 โมง 8 โมงกำลังเตรียมตัวไปสาขาอุบล เป็นเจ้าของห้างต้องไปดูห้างนะครับ ซื้อของที่ห้างตัวเองนะครับ ซื้อของที่ห้างตัวเองมาใช้นะครับ เป็นน้ำธรรมดา เป็นน้ำร้อนนะครับ เป็นยาจีน ดื่มบำรุงร่างกายนะครับ ผมดื่มมาเกือบ 8 ปีละ หอมนะครับ ตัวนี้หอม ดื่มแรกๆอาจมีอาการหน่อยถ้าใครมีโรคนะครับ ถ้าไม่มีโรคก็ไม่มีอาการ ช่วงหนึ่งทางสาขาอุบลก็ไม่อยากให้คนเข้านะครับ ช่วงนี้โควิดก็อาจจะเบาบางลงนะครับ ตามข่าวนะครับ อาจจะเบาบางลง ไปก็ต้องป้องกันตัวล่ะ ต้องใส่แมสนะครับ ใส่แมสปิดจมูกนะครับ แล้วก็เจลติดรถไว้นะครับ ผมลงทะเบียนเป็นเจ้าของห้างตั้งแต่วันที่ 3 นะครับ 3 มิถุนา 55 นะครับ ทดสอบสินค้าวันที่ 3 มิถุนา 55 ลงทะเบียนเป็นเจ้าของห้างวันที่ 18 นะครับ 18 มิถุนา 55 นะครับ แต่ทดสอบตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนอาการในร่างกายก็หลายอย่างนะครับ ก็ไม่ได้ศึกษาว่าเป็นอะไรนะครับ แต่อาการในร่างกายของผม แต่ก่อนนั้นคือ มองดูคนนี่ ระยะประมาณจะ 7-8 เมตรนี่ คนเดินมาหนึ่งคน จะเป็นสองคนนะครับ ซ้อนภาพมันจะเป็นภาพซ้อนกันอยู่นะครับ แล้วก็ปวดหัวนะครับ ถ้านอนกลางวันนี่บางวันนี่หมอนเต้นเลยนะครับ เต้นตามเสียงลงสีนะครับ เต้นตามเสียงลงสีเลย นอนไม่ได้ปวดหัวนะครับ ไขมันสูงนะครับ แล้วก็เจ็บที่ท้องนะครับ เจ็บที่ท้อง ไปหาหมอหมอก็ให้ยาโรคกระเพาะมา กินก็ไม่บรรเทานะครับ กินไม่บรรเทา เพราะผมกินเนื้อสัตว์ กินอาหารทะเลนะครับ มันจะเจ็บนะครับ เจ็บที่ท้อง ตอนแรกมันจะเป็นอืดๆนะครับ กินข้าวเหนียวนี่ก็อืด กินเนื้อเริ่มอืดอืดอืดมาเลยต่อมาก็มีอาการเจ็บนะครับ เจ็บที่ท้อง พอดีผมมากินตัวนี้ตอนแรกเจ็บ เจ็บขึ้นหนักกว่าเดิมนะครับ เจ็บหนักกว่าเดิมอยู่ 18 วันนะครับ จากนั้นก็ค่อยเบาบางมานะครับ ห่างมาเรื่อยห่างมาเรื่อยพอผมกินได้ถึง 5 ปีนะครับ กินตัวนี้ได้ถึง 5 ปี อาการเจ็บมันก็เงียบไปนะครับ เงียบไป เดี๋ยวนี้ก็ไม่เจ็บมา2 ปีกว่าแล้ว ผมทดสอบดูว่ากินเนื้อกินอะไรเจ็บไหมนะครับ มันก็ไม่เจ็บนะครับ ช่วงนี้ไม่เจ็บ แล้วก็ประมาณ 10 วันผ่านมานะครับ ผมไปซื้อปากหนามนะครับ ของวัว ตีนวัว หางวัวมาลนแล้วก็ต้มนะครับ กินปรากฏว่าปวดหัวนะครับ ปวดหัว พอดีผมเอาสินค้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับผมเอาสินค้ามาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ โลกไทยนะครับ เป็นตัวนี้ ผมเพิ่งกินไป 5 เม็ดนะครับ หลังจากผมที่มีอาการที่ว่ากินอาหารไขมันพวกปากหนามพวกตีนวัวหางวัวนะครับ มันอร่อยผมว่ามันอร่อยก็เลยกิน กินปรากฏว่านอนไม่ได้เลยนะครับปวดหัวนะครับ หลังจากผมได้กินตัวนี้ 5 เม็ดนะครับ ก็ไม่ได้กินมากนะครับ ตัวนี้ 5 วันผมกินประมาณ 5-6 วันผมกินเม็ดหนึ่งนะครับตัวนี้ รู้สึกว่าใช้ได้สินค้าเขาอย่างนี้เลยนะครับ สุดยอดเลย ได้ลองแล้วตัวนี้ ในกระปุกมัน 12 เม็ดนะครับ อยู่นี่ 12 เยลนะครับ เป็นเม็ดนิ่มๆ นะครับ เป็นเม็ดนิ่มๆ คล้ายๆ น้ำมันตับปลานะครับ นี่ ก็อยากบอกทุกคนที่มีอาการแบบนี้นะครับ ติดต่อผมมานะครับ คนที่มีอาการปวดหัวแล้วก็มองเห็นคนเป็นสองคน ตามัว ตามัวด้วยนะครับ ตามัวเหมือนกับหมอก เหมือนกับหมอกมาบังเราระยะประมาณสัก 4-5 เมตรนะครับ แต่ก่อนเปิดไฟจะไม่สว่างนะครับ เปิดไฟกลางคืนจะไม่สว่างเลย จนผมได้ถามเพื่อนๆ เขาถามแม่บ้าน ถามว่าสว่างไหม สว่างไหม เขาบอกว่าสว่างเหมือนเดิม แต่ผมมันมืดนะครับ ถึง 4 โมงเย็นเนี่ยอาการคือมันจะมืดเลย มันจะมืดเลย จะมองไม่เห็นอะไรนะครับ ถึงประมาณสัก 4 โมงเย็นเริ่มไปนี่ เป็นมัวเลย เป็นหมอก หมอกควันเลยนะครับ ขับรถก็ต้องขับช้าๆ นะครับ ขับรถทางไกลแต่ก่อน ผมอยู่บึงบอระรู อยู่กันทรลักษ์นะครับ ห่างจากกันทรลักษ์ 13 กิโลนี่ เวลาผมจะไปศรีเกษแต่ก่อน ศรีเกษก็ 60 70 กว่ากิโลนะครับ 70 กว่ากิโล ผมวิ่งรถไปปุ๊บ ผมต้องไปนอนแถวศรีรัตนะนะครับ แถวบ้านจอกนะครับ ต้องได้จอดนอนนะครับ ไม่นอนไม่ได้นะครับ ถ้าไม่นอนเนี่ยรถลงคลองเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มากินตัวนี้นะครับ ขับรถก็ไม่ง่วงนะครับ ไม่ง่วง ไปทางไกลได้ ครั้งสุดท้ายที่เดินทางไกลเนี่ยไปภาคเหนือนะครับ ไปภาคเหนือไปทางขอนแก่นขึ้นเพชรบูรณ์นะครับ ขอนแก่นขึ้นเพชรบูรณ์ ขับรถไม่ลงทำธุระเลยนะครับ รวดเดียวเลย ถึงโน่น อำเภอชุมแพนะครับ ถึงชุมแพ จนแม่บ้านบอกว่าเราจะขึ้น ใกล้จะขึ้นเขาแล้ว พวกเราพักผ่อนก่อน ถึงได้พักผ่อน ถึงได้นอนนะครับ นั่นแหละเป็นที่มานะครับ เป็นที่มาของผม จึงได้กินมาเรื่อยนะครับ สำหรับใครที่จะบำรุงร่างกายชั่วครั้งชั่วคราวก็กินได้นะครับ กินได้ มันเป็นการขับสารพิษในตัวด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบปะเพื่อนๆ เพียงแค่นี้ก่อน จะได้เดินทางไปอุบลนะครับ ขอบคุณครับ